ดีครับนายห่างมาเล่ครับผมเป็นจังไหนครับเมื่อนี้ช่วงนี้เป็นยังไงเงียบ
เงียบเงียบ ตัวผู้ไม่ค่อยมี
อ๋อตัวผู้ไม่ค่อยมี
ผู้ไม่ค่อยมี
เรา ฝั่งเราเอาเฉพาะตัวผู้ป่ะครับ
ครับ
ตัวผู้อย่างเดียวครับด่านมาเลเป็นยังไงบ้าง
มาเลก็เข้าได้มั่งไม่ได้มั่ง
อ๋อก็จำกัดเฉพาะฟาร์มเหมือนเดิม จำกัดเฉพาะฟาร์มเหมือนเดิมนะครับแต่ตัวผู้หายากครับช่วงนี้ได้กี่ตัวแล้วครับวันนี้
ยังวันนี้ไม่ได้สักตัว
ยังไม่ได้สักตัวเลยถ้าไม่ได้ต้องไปต่อวารินแล้ว
ครับผม
อ๋อวารินเยอะนะครับพี่น้องครับนายห่างจากมาเลยเอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องนะครับ ครับผม
085-476-4141
ครับผมใครอยากซื้ออยากขายโทรมา
ถ้าว่า หัวล้มก็ซื้อ
วัวล้มก็ซื้อเอ้าเราจะทันบอกมันไกล
ไม่มีรับซื้ออยู่แต่ว่า
อ๋อมีเครือข่ายรับซื้ออยู่
รับซื้ออยู่แต่ว่าเกิดว่าใคร หัวใครล้มราคาไม่แรงมาขายได้ครับ
อ๋อขายได้แล้วขายได้นะครับวัวล้มวัวอะไรก็รับซื้อ
เบอร์นั้นเลยติดต่อเบอร์นั้นมาได้เลย
ครับผมติดต่อเบอร์นั้นครับครับขอบคุณครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้กี่ตัว ไม่ได้เลย
ฝนมันตกไม่ค่อยมีวัว
หมอไม่ค่อยมีวัวฝนตกนะครับไซส์ห้างหมูยังไม่ได้ยังไม่มี ยังไม่ได้สักตัวเลย
ได้อยู่
ได้กี่ตัว10 กว่าแล้วโอ้หมานนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเขาจังสียางไปหาห้างหมูนะครับอาจารย์ นี่ครับพี่น้อง หางท็อปด้วยครับแวะซื้องูหมาอยู่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับโอ้หรูหรานะวันนี้นะ
ครับ
หรูหราดูหรูหราโอ้สะดุดตามากเลยนี่ <laughs> อันนี้ดูหรูหรามากเป็นยังไงครับราคาวัววันนี้
ไม่มีวัวครับฝนไม่ตกอ่ะ
มันฝนตกไม่มีวัววัวน้อย
ครับ
ได้กี่ตัวแล้ววันนี้
ให้13 14ตัว
ได้13 14ตัวนะครับเพราะว่าทางท็อปนี่เพิ่นขายดีนะครับเอาไปกับบ่พ่อกันนะครับพี่น้องครับคาดว่าจะกี่ตัวรอบนี้
ซื้อ30อ่ะ
ซื้อ30วันนี้ ถ้าไม่เต็มก็ไปต่อวาริน
ไปอุบลครับ
ไปต่ออุบลนะครับพี่น้องครับไปต่ออุบล นะครับได้13ตัวนะครับวันนี้ฝนตกนะครับ งัวกะ จริงๆหลายคนเฒ่าแก่นะครับเฒ่าแก่เขามาหลายคนว่าบ่ได้งัวนะครับส่วนหนึ่งกับสภาพอากาศเฮ็ดให้ เกษตรกร บ่ได้ซื้อนะครับตัวนี้ให้ราคาเท่าไหร่เนี่ย คาดว่า
ให้เขาเอา12,000อ่ะ
12,000
ให้10,500
ให้หมื่นอ๋อเขาจะเอา12,000
ครับ
แต่ห้างท็อปให้ 10,500
ครับ
โอ้แสดงว่าตรงนี้ต้องได้ปิดนะครับมันขาดกันบ่หลายนะครับพี่น้องครับ ขาดกันบ่หลาย นี่คือห้างท็อปนะครับ
สิบกว่าตัว ที่วัว
นี่เป็นคุยกัน ได้เป็นฝากเบอร์นะครับอ้าวฝากเบอร์ก่อนเผื่อใครอยากได้ ครับ ครับ
064-304-6890
ครับใครอยากซื้ออยากขายนะครับอยากได้วัวไปเลี้ยงนะครับเหมาก็เหมา นะครับเมาไปเมาน้ำหางทอบแน่วาสันนะครับหางทอบอ่ะบอกพิกัดเราอยู่ไหนพิกัด
บ้านลาดเพชรบุรีครับ
บ้านลาดเพชรบุรีนะครับเด้อผู้ใดอยากเหมางัวนะครับอยากได้ร้อยงัว เขาคุ้นนะครับโทรหาห่างท็อปได้มื้อนี้มันๆครับผม
ครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ห่างท็อปเด้อครับเด้ออยากได้วัว30นะครับเพิ่งได้10 13 14ตัวแล้วว่ะนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ในห่างหลายคนกับบ่ได้งัวนะครับพี่น้องครับเพราะว่า งัวร้อยสเปกเขามาหน่อยนะครับเฮ็ดให้แบบ การซื้อการขายเพิ่นแบบเพิ่นต้องไปต่อห่าง วารินนะครับเพราะว่าอาทิตย์วันหันนี่คืองัวเขาหลายนะครับ เพิ่นงัวเต็มนะครับเพิ่นก็บ่ได้เข้าซื้ออยู่วารินนะครับบางเจ้า แล้วก็กลับเลยนะครับพี่น้องครับแต่ว่าอาจจะได้ไปต่อวารินนะครับ บรรยากาศนะครับ2 โมงกว่าแล้วนะครับพี่น้องครับเห็นครึมๆแบบนี้คือบรรยากาศ2 โมงกว่า โซนด้านหน้างัวเขาบ่หลายนะครับ เขาบ่หลายอีหลีนะครับเฮ็ดให้เพิ่นบ่นนะครับพี่น้องครับ ในห้างหลายคนก็บ่นว่าบ่มีงัวเข้ามานะครับเพราะว่าฝนตก8:30แล้วนะครับพี่น้องครับ8 โมง กว่าๆแล้ว นี่โซน ด้านกลาง อันนี้ขายแล้วนะครับเด้อบักโหเธอคอเพิ่น ในห้างเวียดกับมาหลายนะครับพี่น้องครับหลายๆคนก็คงสิจมคือกันแล้วในห้างมื้อนี้ บ่นนะครับหลายคน บ่มีงัวนะครับพี่น้องครับ งัวหน่อยงัวหน่อยนะครับเฮ็ดให้ มีแต่คนนะครับ คนมุ่งเบิ่งงัวนะครับพี่น้องครับ แต่ลูกเพิ่นก็ดีนะครับพี่น้องครับ ลูกดี เกษตรกรนะครับพี่น้องครับซื้อไปเลี้ยงแน่นอน25,000เพิ่นว่า แม่ลูกนะครับพี่น้องครับ ต่อรองกันอยู่เกษตรกร ต่อกันนะครับพี่น้องครับ25,000เพิ่นว่า ลูกแม่อย่างดี ต่อรองกันอยู่ครับพี่น้องได้เป็นต่อรองกันก่อนนะครับเราจัง ย่างเข้าไป สอบถามเพิ่น
ไม่บอกว่าอยู่นี่ กัน จ่ายเงินหรือยัง
เพิ่งไปจ่ายเงินที่ดักกันไปรถผมไปชุงไปใช้รถ
ครับพี่น้องแม่ลูกเด้อครับลูกแม่ย่างดี
ลูกแม่เลยครับเนี่ย
ลูกแม่เนาะ
25,500
25,500
ครับ
25,500นะครับลูกพ่อใดเนาะฮู้บ่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกอยู่แต่ว่าเป็นลูกพ่อใดเนาะสมโตบ่หรือสมหลอดมา
ท้องโตครับ
สมโตเนาะสม
ข้างหน้าเนี่ย
นี่นะครับพี่น้องครับหนัง หน้าหนาหย่นๆนะครับเดิมแม่ใหญ่ดีครับพี่น้องครับบางหันก็มีเกษตรกรมาต่อรองเพิ่นอยู่นะครับเพราะว่างัวเพิ่นดีนะครับพี่น้องครับแม่ก็สดๆอยู่นะครับลูกแรกเพิ่นว่านะครับแม่ลูกแรกสูงประมาณ140พุ่นละครับพี่น้องครับ140 25,500นะครับ แม่เพิ่นก็ถ่ายดีนะครับลูกเพิ่นจักเดือนครับพ่อ
ลูก3 เดือน
3 เดือนลูก3 เดือนนะครับ แม่เพิ่นก็ยังโสดนะครับพี่น้องครับ25,000แม่ลูกนะครับลูกตัวแม่ ลูกตัวแม่แม่กะลูกแรกอีกนะครับพี่น้องครับอันนี้โอ้ เล็บเล็บเดี๋ยวให้เบิ่งเล็บเด้อครับเด้อ เล็บเล็บดีเบิดนะครับรับประกันตำหนิอยู่บ่ป๋า
ครับรับประกันหมดครับ
รับประกันตำหนิอ้าวฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องนะเพื่อเพิ่นอยากได้นำ ครับ ครับ ครับ
085-0160659
ครับเอามาจากตัวครับพ่อมันนี่
เอามาสองตัว
แม่ลูกนี่ล่ะ
ลูกไม่ดูนะครับ
อ๋อแม่ลูก
ก็ม้วนนะสักหน่อยท่าน
อ๋อทึกหน่อยขายไปหรอบ่
ย่างครับ
ทึกหน่อยที่
13,000ตัวละ13,000นะ
อ๋อคู่แม่คู่ผูนี่บ่ครับ
ครับ
คู่ตัวละ 13,000 ไล่ละ13,000นะครับเดี๋ยวถ่ายเต็มๆดีๆตัวนั้นก็หัวผูครับลายละ13,000ผู้ใดอยากซื้อกับเบอร์ที่เพิ่นฝากไว้นะครับพี่น้องครับพ่อยังเกาะ
ไล่ละ 13,000 ครับ
พ่อยังเกาะ
พ่อไส้ครับ
พ่อไส้มันจะใส่ครับ
มัตเดชครับ
เดชอุดมเฮาครับมื้อนี้ให้มันมาเด้อครับเด้อ
ครับครับครับ
ครับผม3ตัว4ตัวลูกมันงามครับพี่น้องครับเกษตรกรเพิ่นต่อหลายอยู่นะครับเห็นเพิ่นต่อรองกันอยู่บางหันนะครับ ครับพี่น้องครับหอยเอของถือนะครับเด้อ
แขนอันตั้นครับใส่บุญสังฆทาน
แขนอันตันใส่ของเฮาแขนตัวไหนแขน
นี่ครับแขนครับ
อ๋อแขนนี่ว่าเท่าไหร่หน่อยแขนเนี่ย
ตัวนี้10,000ครับ
หมื่น
ตัวนี้15,000
หมื่นพัน
นี่ครับตัวนี้ เออคันบ่ได้ใส่กะละมังเนี่ย
บ่ใส่กระมังก็ใส่คู่นะ
เออ โอ้ คันบ่ได้เต็มกูดำโทรมาให้ผมเลยนี่
นี่ครับพี่น้องครับ10,000นะครับพี่น้องครับกับ 15,000 15,000นะครับพี่น้องว่าสายเนื้อครับพี่น้องใส่บุญเขาสากด้วยครับเด้อเนี่ย
15,000ครับ
มี2ตัวนะครับ ของห่างเอนะครับพี่น้องครับของหอยเอเด้อครับเด้อ หอยเอได้มา2ตัวนะครับ งัวเพิ่น ข้างบนก็ต่อรองกันอยู่นะครับพี่น้องครับงัวเนื้อขายดีนะครับงัวเนื้อราคานี่กำลังขายดีเอาฝากเบอร์นะครับห่างเอ
ครับต่อรองได้ครับ
ฝากเบอร์ครับ
084ครับ
ครับผม
9407942ครับ
ครับผมมื้อนี้เอามาจากตัวมาเนี่ย
มื้อนี้มา3ครับยัง 2 ไป1แล้วครับ
ไปหนึ่งแล้วเหลือ2นะครับพี่น้องครับนี่เดี๋ยวบนให้เบิ่งคักๆด้วยครับเรื่องของห่างเอครับ นี่โอ้แต่ว่าตัวนี้ใหญ่ของเพิ่นเด้อ
ฝนตกเนี่ยเลยหายากครับ
แมนอยู่ดอกบรรยากาศฝนตกนะครับพี่น้องครับนี่ของหอยเอเพิ่น2ตัว ทั้งพุ่น หอยเลียดนะครับเด้อ หอยเลียด บันแค้นศรีสะเกษครับพี่น้อง หอยเลียดนี่ชาโลเล่ ขายงัวชาโลเล่ห้อยงัวตำดากได้หอยเลียดทั้งหลัง ชักกระเยอะนะครับพี่น้องครับ หอย
ไปครับไปนะครับ
ไปเด้อระวังงัวเราเด้องัวเราเด้อ สวัสดีครับผม
ฝนตกอยู่เนี่ยแถวนี้นะ
ฝนตกคือการฝนตกคือการ <laughs>
สัมภาษณ์เราเองเลยก็ได้ตัว
นี่ครับพี่น้อง
เมื่อแล้ว
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วเมื่อนี้เฒ่าแก่เข้าหลายเด้
เอาหลายครับอัน
เมื่อนี้
คือจะอันนั้นมันชายแดนมาเลยมันเปิดแล้วนะ
อ๋อชายแดนมาเลเปิดนะครับเพียงให้เฒ่าแก่เข้าหลายนะครับพี่น้องครับ เข้าหลายแต่ว่าเพิ่นว่าจมแซวบ่ได้งัวเด้อมื้อนี้ฝนมันตก ฝนตกงัวก็แพงพอ งัวแพงนะครับงัวน้อยแพงนะครับพี่น้องครับใส่เพิ่นต้องการแพงเนาะ ใส่เพิ่นต้องการแพงนะครับนี่ลูกพี่ผมก็จะขึ้นงัวอยู่แถวนี้แหละครับ มื้อนี้รู้สึกว่าเฒ่าแก่หลายนะครับพี่น้องครับ
มีสองอย่างกันบ่
หอยดอกเขาสิปิดตลาดเรากำลังมานะครับพี่น้องครับ
ที่จะได้ระบบการบ่ขายขาดทุนกัน
หอยดอก
สองอย่าง
เขาสิปิดตลาดกำลังมาสวัสดีครับผมว่าเท่าไหร่นี่
ขาย8,000เลยครับ
8,000นะครับ
สัมภาษณ์เราเองเลย
นี่ครับพี่น้องครับของหอยดอก
ซื้อ 8,000ขาย8,000ครับ
สู ง เลยสะดือมาหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเป็นสัตว์ประหลาดเลย
สูง
โอ้สัตว์ประหลาดแม่นบ่
ครับ
เดี๋ยวสิไปเบิ่งสัตว์ประหลาด
ควายเผือก
8,000เด้อครับเด้อ
ว่ามัน อันนั้นว่ามันกล้วยเผือกตายเลยก็แมนกำลังออกได้3 มื้อ
โอ้
คือแหกว่าตายรอดตายเลย
รอดตายแล้วนะครับพี่น้องควายเผือก
รอดตายแท้ รถ ไปแบกมันจะพูดอยู่สันใต้
โอ้
มีเรื่อง
ไปเบิ่งของประหลาดก่อนนะครับพี่น้องครับเพิ่นส่วนผมไปแล้ว นี่ครับพี่น้องครับ พามาเบิ่งงัวนะครับเด้อ
หันหน้าให้เรา
เพิ่นว่านะหันมาเบิ่งหันมาเบิ่งหันมาเบิ่ง
สัตว์ประหลาดครับสัตว์ประหลาด
หันมาเบิ่งหันมาเบิ่งนี่ครับพี่น้องเจ้าของควายดอนนะพี่น้องครับควายดอนดอน
ผมเป็นสัตว์เลยไงก็ตาย
อ๋อ ควายดอนนะครับเด้อ ตัวนี้เอามาขายหรือว่าซื้อครับ
เอามาขายค่ะ
เอามาขายว่าเท่าไหร่นี่
อันนี้อยากได้น้ำเพิ่น1,500นี่แหละค่ะ
อ๋อ1,500นะครับเด้อเพิ่นว่า
ขึ้นสาภาพโรงแรมนั่นขึ้น
ถ้าเพื่อมีคนสนใจก็โทรติดต่อมาได้ค่ะแต่ว่า
อ๋อ ครับผม
มารับเอาเองได้อค่ะบ่ไปส่ง
มารับเอาเองนะครับเด้อเพิ่นว่านี่ 1,500 บาทครับพี่น้อง
081
ครับผม
081
ครับ
311
ครับ
8847
ครับผม
เจ๊ไก่จ้ะ
เจไก่นะครับพี่น้องครับ
อุบลค่ะ
อุบลเท่านี่แหละ
เมื่อคืนภาพโรงแรมมันไปกินนมจากเต่าท้องหรอก้
โอ
มันหิว
มันหิวนะครับพี่น้องครับ อายุประมาณ3 มื้อเพิ่นว่าอาทิตย์หนึ่งได้ยัง
ยังค่ะประมาณ3 มื้อ
ประมาณ3 มื้อนะครับพี่น้องครับผู้ใด
ยิ้มยิ้มไปพอได้เอาของ
เพศแม่หรือเพศผู้ครับ ตัวผู้
เอาของขังบ่เว้ย
ตัวผู้ไว้หุ่น
ตัวผู้นะครับพี่น้องครับ
ตัวผู้จ้ะ
เอาของขังบ่
ตัวผู้ ของขังเพิ่นว่านะครับอันนี้เพิ่นพามาเบิ่ง
ฮะ ของขังหรือบ่เอานี่ไปนี่ขังเลยเอา
<laughs>
เอาเนี่ย
ไอ้พูดอันเราจ่ายเงินหรือบอกยัง
ได้ไงครับ มีของขลังอยู่แล้ว
มีของขลังเลย
ยิ้มเฉยมึง
นี่
มวนคัก ของขลัง
รุ่นของแปลกนะครับพี่น้องครับ
เฮ็ด ให้มันหลอดเด้อให้มันหลอด
ให้มันหลอดบุญหลอดไปแล้วครับพี่น้องผู้ใดอยากซื้อโทรมาหาเพิ่นครับพี่
มึงบ่รอดกูก็รอดละ
ไอ้บุญรอด
น้องครับ
โอ้มีของขลังอยู่เว้ย เดี๋ยวเราซุ่มมากัน
นี่ครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้อง
เป็นรถทุกมาจาก
ไปถามเราให้แน่ใจนี่ว่าเราขายหรือยัง
นี่ครับพี่น้องครับ ขาออกพอดีนะครับสองเถิกครับพี่น้องครับสองเถิกสองเถิกเนี่ย
สามครับ
สามเถิกเลย
ครับผม
มีแต่งวดเถิกนะครับพี่น้องครับผู้ใดหางวดเถิกอยู่เด้อครับเด้อ นี่ ว่าเท่าไหร่เนาะ
ตัวนี้3,000ตัวรองได้ครับ
3,000นะครับ13,000ต่อรองได้อ้าวตัวริมเหรอครับ
ตัวนี้10,000ครับ
ตัวริมหมื่นเดียวนะครับเด้อนี่โอ้ยงวด11,000ตัวใหญ่เติบอยู่ได้ครับพี่น้องครับแบบใหญ่10,000ครับพี่น้องตัวนี้13,000ราคาต่อรองได้นะครับ
ตัวนั้นก็13,000ครับ
ตัวนี้ก็13,000โอ้13,000แก่ๆนะครับผู้ใดหา
แก่ครับ
แก่ๆ13,000นะครับพี่น้องครับ นี่ แก่ๆนะครับพี่น้องครับ13,000สูงดีใหญ่ดีของเพิ่นอยู่ครับพี่น้องครับ13,000ปุ่นหอยซ่านนะครับขายของคือซีเมนเบิร์ดแล้วเด้อหอยซ่านขายดีมันเนี่ย นี่อีกตัวหนึ่งกับ13,000ครับพี่น้องครับสูงใหญ่ของเพิ่นนะครับแก่ของเพิ่นอยู่มา3ตัวครับพี่น้อง มานี่เอ้าผู้ใดอยากซื้อว่าน้ำฝากเบอร์
084
ครับผม
972
ครับ
4825
ครับผมหอยยังเนาะ
ในหอยทรงครับ
แม่หอยทรงมันจะใส่ครับ
มาแต่กันทรลักษ์ครับ
กันทรลักษ์บ้านเฮานี่ล่ะ
ครับผมบัตร
นะครับบ้านเฮาผู้ใดอยากซื้อนะครับลอยแก่ๆผูนะครับอยู่บ้านอยู่หยังมีอีกบ่
มีอยู่ครับ
มีอยู่เนาะคันบ่มัก3ตัวนี่ไปเบิ่งอยู่เฮือนก็ได้นะครับผู้ใดอยากซื้ออยากขายโทรมาเด้อครับเด้อ
ครับ ได้ครับผม ได้ครับ
มื้อนี้ให้หอยทรงมันหมานครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่3ตัวของเพิ่นนะครับเด้อแล้วตอนจากนี้สิพาไปเบิ่ง
ครับ
จุดขึ้นงัวนะครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงนี้ก็ยังคึกคักคือเก่านะครับพี่น้องบางส่วนบางหยังก็เริ่ม เอางัวทยอยออกแล้วล่ะครับพี่น้องครับงัวงามก็มีนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ งัวงามก็มีนะครับงัวบ่พอให้ในห้างนะครับเพราะว่า เมื่อฝนตกนะครับฝนตกเรา ในห้างมันอยากได้งัวหลายๆมื้อนี้ในห้างเขามาหลายนะครับ หลายคนกับบนกับจม บ่ได้งัวนะครับพี่น้องครับบ่ได้งัวบ่มีงัว เพราะว่าเมื่อนี้ ป่าภาคใต้กับเขามานะครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ นี่เตรียมเอางัว ไปแล้วนะครับพี่น้องครับหลักฐานในห้างหนาไม้จากร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ดมันนี้เขามาซื้องัวเนื้ออยู่นี่นะครับพี่น้องครับ น่าจะได้หลายโตนะครับพี่น้องครับนี่ บ่เต็มรถนะครับเพราะว่าบ่มีของเพิ่นว่า บ่มีของ นี่เป็นอีกจุดหนึ่ง บ่ได้ของนะครับบ่ได้ของเมือง มื้อนี้บ่ได้หยังเลยครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง จุดเตรียมขึ้นนะครับพี่น้อง ไล่หมองไล่บอลนะครับไล่เถาแก่นะครับ บ่เต็มรถแต่ว่าตรงนี้เต็มรถนะครับพี่น้องครับโซนนี้น่าจะเข้ามาแต่หมู่บ้านนะครับเสือ จนเต็มรถเบิดแล้วนะครับพี่น้อง ถ้าผลก็เต็มรถแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งฟังเวียดนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้เวียดก็รู้สึกว่า จะบ่ได้งัวคือกันนะครับเพราะว่าเวียดเพิ่นยังเป็น ตัวแม่เป็นหลักนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งงัวเวียดนะครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งงัวเวียดก่อน นี่นะครับเวียดยังเป็นตัวแม่อยู่นะครับรอบนี้ อีกส่วนหนึ่งก็น่าจะบ่ทันเอาเข้ามานะครับพี่น้อง นี่เด้อเวียดเพิ่นซื้อครับพี่น้อง สิพามาเบิ่งว่าเวียดสัตว์เปกเวียดซื้อนะครับ อีกส่วนหนึ่งอาจจะบ่ได้เอางัวท่านได้เอางัวเข้ามารวมนะครับพี่น้อง นี่ อันนี้งัวเวียดนะครับมีเบอร์หูแบบนี้นะครับ ซื้อมาก็มาติดเบอร์หูด้วยครับเด้อนี่สเปคงัวเวียดนะครับ เวียดเพิ่นจะเอาแบบนี้นะครับเดี๋ยวนี้ คันเป็นงัวผู้ก็จะเป็นงัวผู้แบบ ตัวใหญ่นะครับ นี่รถเวียดกำลังเข้ามานะครับพี่น้อง รถเวียดกำลังเข้ามา อันนี้ รถตู้เพิ่น นั่นนะครับคันสีเขียวๆนะครับ เวียดเพิ่นสิจ่ายเงิน สวยนะครับพี่น้องแต่งัวก็ยังบ่ทันได้เข้ามานะครับ นี่รถจ่ายเงินเพิ่นนะครับเด้อ จ่ายเงินเวียด ออกฝั่งมุกดาหารนะครับพี่น้องครับ ออก มุกดาหารนะครับข้ามไปลาวนะครับแล้วก็ ไปเวียดนามนะครับเพิ่นก็จะซื้อหลายเจ้าร่วมกันเนี่ยแหละครับใส่รถแล้วก็ ออกไป นี่ครับเป็นบรรยากาศช่วง9 โมงเช้าครับพี่น้องครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ยังอยู่นะครับพี่น้องครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนยังอยู่นะครับเด้อ นี่ งัวก็ยังเหลือหลายนะครับพี่น้องครับ เพราะว่า งัวยังเหลือหลายอยู่ สิ9 โมงแล้วนะครับพี่น้องครับ งัวแม่ใหญ่ ขายแล้วนะครับพี่น้องครับสอบถามกันแล้วคือขายแล้วขายแล้ว
ขายแล้วครับ
ให้หลายกว่าให้ ว่าท่านในเมื่อนะครับพี่น้องครับ เจ้าของมันเดิน
ตัวน้องครับ15,500
15,500บ่ครับเนี่ย15,500เด้อครับได้ราคาเอินของเพิ่นบีบมาสเตอร์ครับพี่น้องแน่นๆเนื้อแน่นๆนะครับพี่น้อง นี่แต่ว่าเฒ่าแก่เพิ่นให้14,500นะครับพี่น้อง
12,500มาแล้ว
โอ้เพิ่นให้ว่างั้น12,500อ๋อ12,500มื้อนี้เอามาจักตัวมื้อนี้
มื้อนี้ผมมาหาตัวครับ
เอามาหาตัวครับ เหลือจักตัวเนาะ
ครับเหลืออยู่ สองตัวครับ
เหลืออยู่สองตัวกับตัวใด
นี่แหละครับเหลืออยู่สองตัว
อ๋อเหลืออยู่สองตัวนี่ สองตัวแม่ลูกบ่ครับหรือว่าจังได
บ่เอื้อยน้องมันครับ
อ๋อเอื้อยน้องว่าเท่าไหร่เนาะสองตัวนี่
ไอ้ตัวนี้ว่า17,500ครับ
ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกหรือแม่สาวเนาะ
แม่แยกลูกครับ
แม่แยกลูกเนาะ แม่แยกลูกนะครับสูงๆใหญ่ๆครับพี่น้อง
ตัวน้อยนี่9,500ครับบ่ถึงหมื่น
ตัวน้อยอ๋อนี่ราคาหลอดหมื่นมีนะครับพี่น้องครับ สูงดีอยู่ครับพี่น้องครับเป็นงัว กำลังสีใหญ่ครับ ราคาหลอดหมื่นนะครับพี่น้องแล้วก็แม่เพิ่นว่าเท่าไหร่เนาะเนาะ
ตัวนี้17,500
อ๋อแม่บ่แม่นแม่หรือเอื้อยเพิ่นนะครับ17,500นะครับสูงๆใหญ่ๆครับถอยท้ายนี่140บวกพุ่นล่ะครับพี่น้องครับ เล็บๆก็ดีเบิดอยู่ครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากซื้อนะครับพี่น้องครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับบรรยากาศเป็นจังไดเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับบรรยากาศฝนตก
ฝนตกเนาะซื้อขายอยู่เด้ครับ
ซื้อขายกับพอได้ขายอยู่ครับ
พอได้ซื้อได้ขายอยู่
พอได้ซื้อได้ขาย
พอได้ซื้อได้ขายนะครับเอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องนะครับ
ครับ 066 059 4416ครับ
ครับ ครับผมห้อยหยังเนาะ
เขียวครับ
ห้อยเขียวมาแต่ไสครับ
ทุ่งศรีอุดมครับ
ทุ่งศรีอุดมบ้านเฮาเนี่ยล่ะนะครับมื้อนี้ให้มันหมานครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับบรรยากาศการซื้อการขายมือฝนตกครับพี่น้องครับ ในห้างก็ซื้อเร่งอยู่ครับพี่น้อง ว่าไปหาของถือก่อนนะครับพี่น้องจังสีเขาเมื่อนะครับพี่น้อง ไปหา ของถือ ของถือของถือนะครับพี่น้องครับ เด็กหน่อยนะครับงัวหน่อยเป็นจังไดนี่งัวหน่อย น้อยๆนี่ว่าเท่าไหร่น้องของไผน้อย
ใช่ครับ
น้อยๆนี่ครับ
น้อยๆนี่บ่
แมนแมนจุ่มนี่
ว่า5,500ครับ
5,500
ตัวนั้น8,500ครับตัวละ 6,500ครับสองตัวนี้
ตัวนี้ 8,500 สองตัวนี้13,000
ครับ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับราคาหลอดหมื่นอยู่มาอยู่นี่นะครับเด้อ นะครับหา6,500ครับตัวนี้ บัก เถิกเพิ่นก็ตัวแม่ตัวนี้ครับตัวแม่นะครับพี่น้องตัวนั้นตัวแม่หรือตัวผู้ครับป๋า
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่คือกัน
ครับ 6,500ครับนี่นี่ตัวนึงนั่นตัวนึง
นั่นตัวหนึ่งนะครับนี่ตัวหนึ่งนะครับเด้อ6,500ตัวนี้8,000บ่ครับหรือว่าเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้8,000
8,000นะครับตัวนี้จัง
ตัวนี้5,500
5,500 สายหลอดเมินนะครับหลอดเมินแบบลายนะครับพี่น้องครับมีแต่ตัวหลอดเมินแบบลาย เอาคันพี่น้องอยากได้งัวนำเอาฝากเบอร์นะปะ
0883434565
ครับผมมันจะใส่นอ
มาจากขุนหาญครับ
คุณหารบ้านเฮาเนี่ยล่ะ
ครับ
นะครับอยู่ในของนี่ล่ะก็มีอีก
ครับ
คันบ่มากก็มาไปเอาอยู่บ้านก็ได้นะครับพี่น้องครับ นี่งัวเพิ่นนะครับเด้อ งัวราคาหลอดหมื่นผู้ใดหาราคาค่าหลอดหมื่นโทรมาหาเพิ่นเด้อครับเด้อห้อยหยังเนาะป้า ห้อยหยังกะ นี่ครับพี่น้องได้ขายอยู่นะครับมื้อนี้สรุปว่าได้ขายอยู่ครับพี่น้อง การซื้อการขายผู้ใดอยากได้งัวหลอดหมื่นโทรมานะครับเด้อในห้างมาเลกับบ่ท่านในเมื่อนะครับพี่น้องครับยังเสืออยู่นะครับยังเสืออยู่พี่ในห้างมาเลนะครับพี่น้องครับ ในห้างมาเลก็ยังได้ซื้อได้ขายงัว เดี๋ยวย่างไปเบิ่งจุดนี้ก่อนนะครับจังเข้าบ้านนะครับพี่น้องครับ พาพี่พาน้องนะครับ ลอดตลาดมือฝนตกครับพี่น้อง ตรวจท้องนะครับโอ้ ตรวจท้องแล้วนะครับพี่น้องครับ
ให้ทำหำยังว่าไหว
ครับบรรยากาศซื้อขายช่วง
โอ้ยงัวโค้งดีปานนั้น โอ้ยค่อยนี่ล่ะซื้อ
9 โมงกว่าครับพี่น้องครับ9 โมงกว่า นี่เป็นบรรยากาศตอนนี้ ยัง คึกคักอยู่นะครับพี่น้องครับยังคึกคักคือเก่าครับมื้อนี้ก็สรุปบรรยากาศนะครับในห้างบ่ได้งัวปานใดนะครับเด้อเพราะว่างัวผู้ร้อยสเปกนี่รู้สึกว่าบ่เข้าปานใดนะครับงัวแม่ก็ พอขายได้แน่นะครับพี่น้องครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าขายได้นะครับเพราะว่าคนเขามาซื้อหลายนะครับพี่น้องครับคนเขามาซื้อหลายแต่ว่าคนขายหน่อยมื้อนี้ หลายๆคนก็จะบอกขายดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ที่ขายบ่ได้นะครับก็จะเป็นงัวจอยงัวโค้งนะครับที่ขายบ่ได้แต่ว่าคันเป็นงัวอ้วนก็ยังขายดีครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
อันนี้มาในหมู่บ้านนี่งัวงามๆเป็นแนวใหม่